Breeze Power ไฟว์ in วัน ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เพื่อนร่วมทางที่ใช่
เพื่อนร่วมทางที่ใช่เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
ธกสจังหวัดเพชรบูรณ์และธกสสาขาน้ำหนาวครับจัดกิจกรรมทำพิธีส่งมอบบ้านตามโครงการคิดดีทำดีออมวันละสามบาทเพื่อสังคมให้กับนายวีลาดีธรรมาบ้านเลขที่หนึ่งหกสามหมู่สองตำบลวังกวางอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งได้รับเกียรติจากนายสมพงษ์ทองหนูนุ้ยในอำเภอน้ำหนาวเป็นประธานในการนี้ผู้อำนวยการธกสจังหวัดเพชรบูรณ์นายอนุชาชิมพารสและพันจ่าตรีสุทธิศักดิ์ไกรศิลป์ผู้จัดการธกสน้ำหนาวพร้อมผู้จัดการธกสทุกสาขาและหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาประชาชนร่วมให้การต้อนรับและร่วมแสดงความยินดีพร้อมกับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับนายวีลาโครงการคิดดีทำดีออมละสามบาทเพื่อสังคมนั้นเป็นโครงการที่ธกสจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ดำเนินโครงการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยพนักงานธกสในจังหวัดเพชรบูรณ์ตกลงร่วมกันให้มีการเก็บออมเงินวันละสามบาทและเมื่อครบกำหนดหนึ่งปีให้นำเงินไปสร้างบ้านมอบให้กับผู้ยากไร้เดือดร้อนและในปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เดือนเมษายน หกสาม ถึงมีนาคม หกสี่ ได้เงินรวม ห้าแสนห้าหมื่น บาทและกำหนดให้แบ่งงบประมาณไปสร้างบ้านหกหลังเฉลี่ยหลังละ เก้าหมื่น บาทสำหรับบ้านเป้าหมายนั้นธกสจะประสานกับนายอำเภอแต่ละอำเภอนายกอบตกำนันช่วยสืบค้นหาเพื่อให้ได้บุคคลที่เดือดร้อนยากจนเป็นคนดีช่วยเหลือสังคมและมีคุณธรรมงบประมาณจากธกสเป็นงบตั้งต้นแล้วได้มีการเชิญชวนส่วนราชการพ่อค้าประชาชนในพื้นที่ร่วมสมทบซึ่งได้ทั้งเงินและวัสดุอุปกรณ์รวมทั้งการก่อสร้างก็อาศัยกำลังจากจิตอาสาประชาชนในพื้นที่เป็นหลักซึ่งเมื่อสร้างบ้านแล้วทำให้ได้บ้านประชารัฐบุญร่วมใจให้แก่ผู้รับมอบในการสร้างบ้านตามโครงการธกสได้มอบบ้านเป็นหลังที่ สี่สิบแปด และยังมีบ้านอีกสองหลังซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้างตกแต่งโดยธกสจะทำพิธีส่งมอบในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต่อไป